สวัสดีครับป้องปราโมทจากช่องบ่าวรายท้ายบ้านรายงานตัวครับ วันนี้มาแจ้งข่าวบอกบุญกันอีกแล้วนะครับ กับงานบุญใหญ่ งานมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดวังปลาสร้อย ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ครับ งานจัดขึ้นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ หก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในวันเดียวกันครับ วันที่ หก มกราคม มีพิธีตัดหวายฝังลูกนิมิตเวลา สิบหก นาฬิกา และนอกจากนี้ครับ ทุกค่ำคืน มีคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องชื่อดังมากมายให้ท่านได้รับชมฟรีกันด้วย ก็ขอเรียนเชิญนะครับแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญกันอีกครั้งครับ กับงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดวังปลาสร้อย ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ครับ งานจัดขึ้นช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ หก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในวันเดียวกันครับ วันที่ หก มกราคม มีพิธีตัดหวายลูกนิมิต เวลา สิบหก นาฬิกาก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ